แดดก็เริ่มจะออกแล้วจ้ะ บอกว่ามันไม่มีอะไรนะคะ มีแค่ขยะนะจ๊ะ นู่นจ้ะเกาะเต็มไปหมดเลย นะคะว่ามันจะสวยขนาดไหนจ้ะ
สวัสดีค่ะ ทักทายทุกคนทุกท่านจากเกาะสมุยเหมือนเดิมค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีนะคะ วันนี้อากาศบนเกาะของเราก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ เราก็กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วก็เลยชวนกันออกมาเที่ยวนะคะหมิวก็จะพากันกับซิลินไปเที่ยวตลาดสดนะคะ ก็เลยแวะจอดซื้อน้ำอ้อยข้างทางกันนี่แหละค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงตลาดสดแล้วนะคะ ตลาดสดก็ไกลจากบ้านเราประมาณ 20 นาทีนะคะ ก็พากันออกมาตั้งแต่เที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีอะไรขายมากเท่าไหร่ค่ะ ก็พอมีบ้างนะคะ แต่ว่าก็ไม่เยอะเหมือนช่วงเย็นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูที่หนีบผมนะคะ เพราะว่าที่หนีบผมอันเก่าของมิวมันก็เพิ่งจะหักไปนะคะมิวก็ตามล่าหาที่หนีบผมที่มันชิ้นใหญ่ๆนะคะ ก็หายากมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าแถวนี้จะมีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราก็แวะไปดูกันนะคะมิวก็เดินไปเดินมากับซิลินก็พากันมาเจอร้าน gift shop ร้านนี้นะคะ ก็มาเจอที่หนีบผมพอดีค่ะ แต่ว่ามิวก็เลือกนานอยู่นะคะ มันก็ไม่เจอชิ้นใหญ่ ๆ ที่เราต้องการสักทีค่ะ ก็จะมีเป็นแบบว่าชิ้นเล็กๆ แล้วก็ไซส์กลางๆนะคะมิวก็เป็นคนผมยาวแล้วก็ค่อนข้างจะหนานะคะ ไซส์ประมาณนี้ก็จะหนีบผมมิวไม่ค่อยอยู่นะคะ สรุปแล้วก็ไม่ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรจ้า เดี๋ยวเราค่อยไปหาร้านอื่นต่อนะคะ เอาละค่ะทุกคนค่ะไหนๆเราก็มาแถวๆนี้กันแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเฮาก็สิบ่ได้มาเสียเที่ยวเนาะจ้ามิวก็สิพาพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ไปดูหาดลับๆที่ไม่ลับนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแวะที่หาดตรงนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะหาดตรงนี้ก็ไม่ได้ไกลจากตลาดที่เราอยู่เมื่อกี้นะคะ ก็ขับรถมาประมาณ 10 นาทีจ้ะแล้วก็จะเห็นวิวสวยๆแห่งนี้นะคะ แล้วก็ตาม GPS มาค่ะ วันนี้มิวก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปดูหาดลับที่ไม่ลับกันนะคะ เราก็เลยแวบมาที่หาดนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะบรรยากาศก็ดีนะคะ วันนี้ก็มีลมเย็นๆนะคะ คลื่นลมแรงด้วยดูบรรยากาศวิวต้นมะพร้าวสวยๆนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาบ่ายโมงบ่ายสองประมาณนี้แหละค่ะมิวก็จำคร่าวๆนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ไม่มีแดดเลยจ้ะอย่างที่บอกไปนะคะ วันนี้ก็ ลมเย็นสบายค่ะ คลื่นทะเลก็คลื่นสูงนะคะ วันนี้มิวก็ชอบมากเลยค่ะ บรรยากาศดีนะคะ เย็นสบาย แล้วก็เที่ยวแบบไม่ร้อนนะคะ หาดตรงนี้ก็อยู่แถวๆ ตลิ่งงามนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวก็อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปกับวิวสวยๆ นะคะ เราก็จะมองเห็น Five Island นะคะ เกาะทั้ง 5 เกาะนั่นเองค่ะ กับวิวบรรยากาศสวยๆ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ เราก็กำลังจะเดินทางไปที่หาดลับๆ กันนะคะ ขับรถออกจากหาดมาแล้วก็เลี้ยวขวามือซอยเล็กๆ นี่แหละจ้า เราก็จะเห็นกับวิวต้นมะพร้าวนะคะ แล้วก็ติดกับชายหาดแบบนี้แหละจ้า ก็จะเป็นชายหาดฝั่งเดียวกันจากที่เฮามาเมื่อกี้เนาะจ้า บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ละค่ะ เย็นสบายดีคือหยังนี่จ้ามื้อนี้ เพราะว่าวันนี้นะคะ ก็ไม่มีแดดเลยจ้า ลมตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ อากาศเย็นสบายค่ะ ยิ่งเข้ามาข้างในแบบนี้ก็ยิ่งเย็นสบายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขับรถขึ้นเขากันนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นทางผ่านไปก่อนเนาะจ้า ก็จะเป็นวิวต้นไม้ เฮาก็จะเห็นต้นไม้นะคะ ต้นใหญ่ๆ ต้นมะพร้าวนะคะ เขียวขจีล้อมรอบไปหมดเลยค่ะ บรรยากาศแบบนี้ก็ดีๆ นะคะ ก็จะมีสวนทุเรียนด้วยจ้า ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นเขาไปแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะห่างจากชายหาดเมื่อกี้นะคะ ขับรถมาประมาณ 5 นาทีเนาะจ้า เฮาก็สิมาถึงภูเขาหม่องนี้จ้า แล้วฝั่งซ้ายมือของเราตรงนี้ก็จะเป็นวิลล่านะคะ วิลล่าก็จะเห็นวิวสวยๆ แบบนี้แหละค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างนี้แหละค่ะ เขาก็สูงสูงนะคะ สูงมากเลยนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆ นะคะ พวกเราก็มาจากฝั่งทางโน้นแหละค่ะ เดี๋ยว <laughs> ซิรินก็บอกให้ไปดูนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นวิลล่านะคะ วิลล่าบนเขา โอเค เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างกันนะคะ ว่ามันจะสวยขนาดไหนจ้ะ เอาบรรยากาศรอบๆ ให้ทุกคนดูด้วยนะคะ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูข้างล่างกันนะคะ ไปชมวิวข้างล่างด้วยกันจ้า ตอนนี้เราก็อยู่บนภูเขาสูงมากเลยนะคะ ก็จะมีลมค่อนข้างจะแรงจ้า มิวก็เลยได้มาพูดให้ทุกคนฟังแบบนี้นะคะ เดี๋ยวช่วงไหนที่ลมมันไม่ค่อยแรงจ้า มิวก็จะเปิดเสียงให้ทุกคนได้รับชมรับฟังนะคะ เพื่ออรรถรสในการฟังและรับชมเนาะค่ะเนาะ ดูนะคะ มิวก็จะเอาบรรยากาศในมุมสูงให้ทุกคนดูด้วยนะคะ บรรยากาศสวยๆ จ้า วิวทะเล สวยงามนะคะวันนี้ค่ะ
ป้าทิโท ข้างหน้าเรา ก็จะเป็นภูเขาหมดเลยนะคะ ตรงนั้นสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ นี่จ้ะ ตรงนั้นก็จะเป็น Fire Island นะคะ 1 2 3 4 5นี่จ้ะ ดูข้างล่างต้นมะพร้าวก็สวยนะคะ ต้นมะพร้าวก็สวยสวยสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมวิวก็สวยนะคะ เราอยู่บนเขาอยู่นะคะ ตอนนี้ มิวก็เดินมาจากทางนี้แหละจ้ะ รถก็จอดไว้ข้างบนนู่นเลยค่ะ เราก็เดินลงมานะคะ ค่อยๆเดิน ซีรินก็อยากจะพามิวไปดูนะคะ แต่ว่ามิวก็ เดินช้าๆจ้ะ เดี๋ยวจะ ค่อยๆถ่ายให้ทุกคนดูด้วยนะคะ เพราะว่าบรรยากาศมันสวยนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่ามันลมแรงมากเลยค่ะวันนี้ อากาศดีนะคะวันนี้ ข้างๆเราก็จะเป็นป่าเป็นเขาหมดเลยจ้ะ น่าจะมีใบยะนางเยอะนะคะ เพราะว่า มิวก็หาใบยะนางไปด้วยจากข้างทาง <laughs> ชอบเก็บใบยะนางโอ้มีจริง ๆ ด้วยค่ะ ตรงนั้นมีจริง ๆ ตรงนี้ก็มีค่ะใบยะนาง โอ้สวยสวย ก็เราไม่เคยมานะคะ ก็ เป็นครั้งแรกนะคะที่ เรามานะคะ มอเตอร์ไซค์มาไม่ได้นะนี่ มันลื่น ทางลงก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ เราก็เดินมาจากข้างบนนี้กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปกับ Fire Island นะคะ <laughs> ว้าว สวยมาก ย่า
เราก็มาถึงอีก step หนึ่งแล้วนะคะ เราก็มาถึงจุดชมวิวนั่นเองค่ะ เราก็จอดถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อนบ้านของเราก็กำลังถ่ายรูปอยู่นะคะ เป็นชาวพม่านั่นเองนะคะ เราก็เห็นเขาจอดนะคะ ก็เลยจอดไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินลงไปข้างล่างนู่นนะคะ ที่เรามองเห็นถนนอยู่นู่นแหละค่ะ ระหว่างนี้เราก็ชมวิวกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมิวก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆเดินลงไปข้างล่างนะคะ ก็จะไกลพอสมควรนะคะ แต่ว่าเราก็ลองไปดูค่ะไหนๆเราก็มาแล้วนะคะ
ทาง ลงมานะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะ ลองเดินลงไปดูข้างล่างกันนะคะ ตอนนี้มันไม่มีลมแล้วนะคะ ดอกไม้ก็ข้างทางก็สวยๆนะคะ แดดก็เริ่มจะออกแล้วจ้ะ บรรยากาศดีข้างหน้าเราก็จะเป็นท่าเรือนะคะ มันเป็นท่าเรือจ้ะ ข้างหน้าเราก็ตรงนั้นก็จะเป็นเรือนะคะไปจ้าเดินลงไปข้างล่างนะคะเราลงไปดูนะคะ ว่า <laughs> มันจะสวยสมคำล่ำลือไหมนะคะ เพราะว่าทางลงไปมันค่อนข้างจะสูงชันนะคะ เราจะเดินลงไปดูพร้อมๆกันจ้ะ
ตอนนี้เราก็กำลังลงเนินนะคะ ของซีลินเขาก็วิ่งเอาละจ้ะ ของมิวกับบ่ไหวดอกจ้ะ เดินมาตั้งไกลแล้วนะคะเนาะมิวก็เหนื่อยจ้ะ มันบ่แม่นทางตรงนะคะ มันก็จะเป็นทางลงแบบนี้เนาะจ้ะเราก็เบรกลำบากนะคะ ของมิวก็ค่อยๆเบรกลงไปเอาจ้ะ
นี่ค่ะทางลงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ว้าวสวยมากเลย เราน่าจะเหนื่อยกันน่าดูเลยนะคะ ตอนเย็นนะคะ <laughs> ก็จะเป็นวิวสวยๆแบบนี้แหละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหาดลับนะคะ เหนื่อย <laughs> ปวดขา ว้าวอาทิตย์แบ๊ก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 วิ่งนะคะ มันเหมือนทางมันชันนะจ๊ะ Maybe this way หรือเปล่า มาถ้างั้นก็จะไม่ลงไปนะคะซิลินบอกว่ามันไม่มีอะไรนะคะ มีแค่ขยะนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะไปฝั่งทางซ้ายมือดีกว่า ไปฝั่งตรงนี้ดีกว่า <laughs> ปวดขาแห้งเลยจ้ะมื้อแลงนี่ ตอนเย็นเราต้องตายแน่เลยจ้ะ โอ้ย ดูทางนะคะ ทุกคนก็จะได้ยินเสียงคลื่นด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้คลื่นลมแรงจ้า ซิลินบอกว่าฝั่งทางนี้นะคะ ก็มันจะมีแบบทางเดินนะจ๊ะ ดูเราก็จะเห็นวิวข้างหน้าตรงนั้นด้วย นี่แหละค่ะ ก็จะเป็นทางเดินลงไปหาดลับนะคะ สวยมาก
นี่ละค่ะหาดลับๆที่เราขึ้นเขาลงห้วยเนาะจ้ะเนาะมากันแบบทุลักทุเลนะคะ เพื่อจะมาเจอสิ่งนี้แหละจ้ะเพื่อจะมาดูวิวสวยๆหาดลับๆนะคะมิวก็เก็บเอาบรรยากาศสวยๆงามๆธรรมชาติสวยๆให้ทุกคนดูด้วยจ้า
ฝนตกปล่อยๆแล้วค่ะ ก็จะเอาบรรยากาศมาให้ทุกคนดูนะคะ นี่ก็คือทางเดินให้เราไปถ่ายรูปสวยๆกันนะคะ ต้นมะพร้าวก็สวยมากเลยค่ะ เดินไปถึงสุดตรงนู้นเลยนะคะ นี่ก็ข้างหน้าเราก็จะเป็นภูเขาสวยนะคะ นี่ก็จะเป็นเกาะทั้ง 5 เกาะที่พูดให้ฟังนะคะ ต้นมะพร้าวสวยมากเลยนะคะ ดูทางเดิน สูงชันค่ะ ทางเดินก็สูงชันนะคะ Yes โอเค เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่ากลัวว่าฝนมันจะตกเนาะ ย่านฝนตกห้ำเนาะจ้าเฮาก็ต้องเฝ้ากลับไปก่อน
เราก็สำรวจมาได้สักพักแล้วนะคะ มาถึงเราก็มาถ่ายรูปนะจ๊ะแล้วก็ดูวิวสวยๆนะคะ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่ากลัวว่าฝนจะตกเนาะจ๊ะถ้าฝนตกเราก็ไม่มีที่หลบฝนนั่นเองนะคะ ก็นี่แหละจ้ะมาเห็นวิวสวยๆบรรยากาศแบบนี้แล้วนะคะ ก็โอเคค่ะ ก็ถือว่าคุ้มนะคะที่เรามาแบบว่าขึ้นเขาลงห้วยเนาะจ๊ะแล้วก็เดินทางขึ้นเขาแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวก็ได้เวลาที่เราเดินกลับบ้านนะคะมิวก็จะเอาบรรยากาศรอบๆให้ทุกคนดูด้วยจ้ะ
ตอนนี้ก็ร้อนมากเลยจ้ะดูทางขึ้นของเรา ร้อนแล้วก็เหนื่อยนะคะ นี่ทางเดินลงไปของเรา แล้วเราก็ต้องเดินขึ้นไปข้างบนอีกนะคะ ไปจ้า โอ๊ย ทางมันแบบว่าอุ้ยเด็กๆก็มา เยสฝนตก นี่นะคะบรรยากาศของเรา เดินขึ้นไปค่ะโอ้มีคนเอารถยนต์ลงมาด้วยนะ ดูวิวของเรา นู่น รถเอาลงไปจอดข้างล่างได้เลยจ้ะ ให้ซิลินเดินไปเอามอเตอร์ไซค์มารับเอานะคะ ก็เดินก็ไกลอยู่นะคะ
ล่าสุดนะคะ มิวนั่งอยู่นี่จ้ะ นั่งอยู่ที่จอดรถนะคะ มันก็เห็นมองเห็นวิวข้างหน้านี่แหละเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็เดิน มาจากตรงนี้แหละค่ะ ข้างหน้าเราก็จะเห็นเป็นท่าเรือนะคะเห็นเป็นเรือนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นท่าเรือแล้วค่ะ นี่ก็เป็นประมาณนี้แหละค่ะ บริเวณรอบๆนะคะ คนก็จะจอดรถไว้ตรงนี้แหละค่ะ แต่ว่าเราจอดรถไว้ตรงนู้นนะคะ ไกลอยู่ค่ะ ให้ซีดินเดินไปเอา นะคะ อะไรจ้ะเราก็เลยรีบขึ้นมากันนะคะ ว่ากลัวว่าฝนจะตกนะคะ ถ้าฝนตกเราก็ไม่มีที่หลบฝนกันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเปียกกันนะคะ ก็เลยแบบว่าพากันรีบขึ้นมาจ้ะ